มหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ระดับปริญญาตรีและพรีดีกรีระหว่างวันที่ 22 ถึงวันที่ 25 พฤษภาคมนี้สมัครได้ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์และทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์เพียงคุณจบม.3 ก็เรียนรามได้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 044 658 052 และ 089 141 3639
แหล่งสำนัก ได้เชิดชูวิชา หลักศิลาที่จารึกรูปธรรม งดงามผู้รามคำแหง ทุกคน
มหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์เปิดรับสมัครนักศึกษาปริญญาโทคณะรัฐศาสตร์คณะบริหารธุรกิจและคณะศึกษาศาสตร์การบริหารการศึกษาตั้งแต่บัดนี้ถึง 30 เมษายนนี้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร 044 658 052 และ 089 141 3639